กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม เอามื้อนี้เฮามาอยู่กับคอกควายพ่อไก่เนาะครับ เอามื้อนี้เฮามาอยู่กับลูกสาวพ่อไก่แม่นบ่ครับ
จ้า
ครับผมแนะนำตัวนะครับ
จ้าหวัดดีจ้าชื่อว่าแนนจ้า
ครับผมชื่อแน่นเนาะเป็นลูกสาวของพ่อไก่เด้อ
จ้า
ครับผมเอามื้อนี้เฮา อี พี ที่สิบหกเด้อพี่น้องอ่าเดินทางมาฮอด อี พี ที่สิบหกแล้วครับผมเป็นคลิปวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับ
จ้า
เอามื้อนี้มีมาเปิดแบ่งพี่น้องจักโตครับ
มีสามตัวจ้า
มื้อนี้มีอยู่สามตัวสามรายการเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้อง ตัวที่หนึ่งนี่แหละพี่น้องเป็นสาวฝรั่งเนาะครับเนาะเป็นควายเผือกครับผม
จ้า
เอาตัวที่หนึ่งนี่สถานะเพิ่นเป็นไงครับ
สถานะเพื่อนผสมไข่มุกขาวจ้า
อืมครับผมเป็นเป็นแม่ผสมแล้วมันบ่ครับผม
แม่ผสมแล้วจ้าได้ยี่สิบสี่มื้อจ้า
ครับผมเป็นแม่แยกลูกผสมแล้วเนาะ
แม่แยกลูกจ้า
ครับผมได้ยี่สิบสี่วันครับผม
จ้า
กับพ่อ
พ่อไข่มุกขาวจ้า
ครับผมเอาเปิดเอกสารให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับอืม นี่พี่น้องกับพ่อไข่มุกขาวเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่าไข่มุกขาวเจ้าขาใหญ่ไข่มุกขาวนี่แหละครับผม เนี่ยเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้า
ครับผมเป็นแม่แยกลูกได้ลูกมาแล้วตัวหนึงเนาะครับเนาะ
แม่นจ้า
อ่ากับส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบจ้า
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกลบเด้อพี่น้องเด้อความสูงของเพิ่นเนาะนี่พี่น้อง
จ้า ลำตัวยาวอ่างดีจ้า
เนี่ยเป็นควายที่ลำตัวเนี่ยเอาจุงย่างเพิ่นเบิ่งนะครับผมย่างมาทางพี่ย่างมาทางพี่ครับ
จ้า
เออย่างให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับเนี่ย เป็นควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะครับเนาะเนี่ยเป็นแม่แยกลูกครับผม เนี่ยแม่อ่างๆใหญ่ๆเลยพี่น้องได้เพิ่งได้ลูกมาตัวเดียวเองครับผม
จ้า
เนี่ย อู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับผมเนี่ยเผือก ขาวสะอาดเลยพี่น้องเนี่ยครับผม เนี่ยโอ้ยเบิ่งนี่แหละพี่น้องเบิ่ง ถ่ายใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อเป็นควายที่อ่างใหญ่พุ่นพี่น้องเบิ่งเอาครับผมเนี่ย เนี่ยครับผมเอาเบิ่งช่วงหันหน้าตามาเบิ่งนะครับผมเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ โอ้เนี่ยพี่น้อง กับผู้จับก็เป็นมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อก็ส่งอยากเก่งๆแน่อยู่เนาะอ่าเพิ่นก็บ่เคยจับเลยพี่น้อง อ่าก็ส่งเก่งๆแน่ครับผมเอาเบิ่งหน้าตาครับผมมานี่พี่น้อง เนี่ยพี่น้องวงเขาหน้าตาวงเขาสวยพี่น้องเนี่ยกล้องคู่นึงนะพี่น้องเด้อขวัญคู่อยู่ตาครับผม เนี่ยพี่น้อง เป็นควายที่ เขาข้อเขานั่นดีพี่น้องโตอ้างโตเหลี่ยมดีพี่น้องเบิ่งพุ่นเอาดึงมาอีกน้อยนึงครับผมเออดึงมาอีกน้อยนึงครับ ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งช่วงอกครับผมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ เนี่ยอกหนาๆครับผมอกเผาใหญ่ๆครับผมแข้งขากีบเรียบกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยครับผม เนี่ยเป็นกีบเรียบแก้วครับผม เนี่ยกีบเรียบแก้วโอ้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่กำลังมองหากล้วยเผือกนะครับเนาะกล้วยฝรั่งครับผมนี่แหละ
จ้า
อ่า นี่พี่น้อง อ่ะจุงจุงเพิ่นขึ้นอีกครับผมจุงเพิ่นขึ้นอีกเออ นี่แหละพี่น้องเป็นมือไม้เนาะครับเนาะมือไม้ อ่ากำลังหัดจับเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เสียงผมก็อาจสิเปลี่ยนแน่เด้อพี่น้องเด้อเหมือน <laughs> อากาศเปลี่ยนเจ็บคอพี่น้อง ครับผมเอาหันมาเบิ่งท้ายนะครับผมวันนี้เบิ่งช่วงท้ายเพิ่นนะครับ เนี่ยเอาเบิ่งช่วงท้ายครับผม
ถ่ายงามจ้ะ
เนี่ยพี่น้องเมืองไทยใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อถ่ายใหญ่ๆโด่งๆหางนี่ลามเลยพี่น้องนี่หางหลายหางนั่นนี่พี่น้อง
หางลาม
โอ้พี่น้องเมืองครับผมอ่อนซ้อนเลยพี่น้องเมืองหางเพิ่นเป็นผัวอยู่พี่น้อง เนี่ยครับผม เนี่ยผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะแม่บอกแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่ๆพี่น้อง
จ้า
เนี่ยกับความสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบจ้า
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกลบเด้อพี่น้องเด้อครับเนี่ยได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ตัวหนึ่งจ้า
ครับผมเป็นแม่แยกลูกได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับผมเนี่ยตอนนี้สถานะเพื่อนเป็นไงครับ
จ้า ผสมได้ยี่สิบสี่วันจ้ากับไข่มุกขาวจ้า
ครับผมผสมกับพ่อไข่มุกขาวได้ยี่สิบสี่วันนะพี่น้องเด้อเอาเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับผม
จ้า เปิดแบ่งพี่น้องสี่หมื่นเก้าพันบาทจ้า
ครับผมเป็นแม่แยกลูกอ่าเปิดแบงค์พี่น้องไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า ต่อรองได้คือเก่าจ้า
ครับผมสี่หมื่นเก้าพันบาทนี่เป็นราคาที่เฮาห้องไว้เด้อพี่น้องอ่าบ่ได้เอาเบิดครับผม
จ้า
เป็นราคาที่ตั้งไว้ครับเนี่ยเอาผู้ใดมักกระโทรกันเข้ามาสอบถามพี่น้อง กับแม่เผือกแม่ใหญ่ๆพี่น้องเอาเบิ่งกันกับตัวต่อไปเลยครับ
จ้า
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
จ้า
ครับผมตัวที่สองนี่สถานะเพื่อนเป็นไงครับผม
เป็นสาวน้อยจ้า
โอ้เป็นแม่สาวน้อยเนาะ
จ้า
อ่าสาวน้อยในวัยจักเดือนครับ
เจ็ดเดือนจ้า
ในวัยเจ็ดเดือนโอ้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นลูกเต้าผู้ใดนอครับ
ลูกแชมป์ร้อยไร่จ้า
เป็นลูกของพ่อแช่มร้อยไร่เนาะอ่าแช่มร้อยไร่นี่เป็นทายาทเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า เบิ่มพันล้านจ้า
ครับก็จะเป็นมีเสื้อสายของพ่อเบิ่มพันล้านเนาะแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดเนาะครับ
จ้า สูงร้อยสี่สิบสองอยู่จ้า
พี่น้องเกิดจากแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองเนาะ
จ้า
ครับแล้วตัวเพิ่นนี่ตอนนี้สูงหลายปานใดเนาะ
ตอนนี้เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบบวกลบจ้ะ
ครับผมสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบบวกเด้อพี่น้องเด้อ
บวกอยู่จ้ะ
ครับบวกลบด้วยจักหน่อยเนาะเอาก็เพื่อให้พี่น้องได้
จ้า
เบิ่งได้ไปวัดเบิ่งอีกทีนึงครับผมก็คือถ้าให้วัดให้เป๊ะเลยมันก็บ่เป๊ะดอกพี่น้องเฮาก็ต้องบวกลบไว้จักหน่อยครับผม
จ้า
เอาเนี่ยพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำตัวดีจ้ะ
เนี่ยพี่น้องเป็นควายน้อยในวัยเจ็ดเดือนครับผม
จ้า
เกิดจากแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองพี่น้องเบิ่งครับผม ถือว่ามาดีอยู่เด้พี่น้องเบิ่งครับผมเบิ่งท่าย่างท่านั่นเพิ่นพี่น้อง
แข้งขาดีจ้ะ
เนี่ยพี่น้อง จุงย่างพี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับเนี่ยนี่พี่น้องเบิ่งนะครับอู้เนี่ยพี่น้องเพิ่งแท่งเข้ามาแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้า
ครับจุงเอาจุงวนออกไปกว้างๆเลยครับเออจุงออกไปกว้างๆให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นครับผม เนี่ยพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังมองหาแม่สาวน้อยเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่าหาไปใส่หมูใส่ในคอกเข้าไว้แล้วพี่น้อง อ่าที่กำลังมองหาใส่งบใส่เงินเฮาครับเนี่ยแนะนำเลยพี่น้องเด้อแนะนำแม่สาวน้อยตัวนี้ก็คือ
จ้า สายพัฒนาจ้ะ
ครับเป็นสายพัฒนาเป็นลูกของพ่อแชมป์ร้อยไร่เนาะครับเนาะอ่าเอาเบิ่งหน้าตาพี่น้อง
จ้า
นี่พี่น้องเบิ่ง อุ้ยพี่น้องเบิ่งคุณเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อคุณเบิ่งเพิ่นตาเพิ่นยืนพี่น้อง เนี่ยยืนงามยืนเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยๆซ้ำนี่นึงก็ได้พี่น้องเพิ่งเพิ่งแท่งเข้าไม่ซ้ำเนี่ยพี่น้องเอาเนี่ยเบิ่งครับผมเบิ่งหน้าตาพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อุ้ยพี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่นส่งเขาเขานี่ใหญ่พี่น้องกระดานเขานี่ใหญ่หัวหมอทองเลยพี่น้องเด้อเนี่ยครับกระดานเขาใหญ่หัวหมอทองเนี่ย
จ้ะ
เนี่ยขวัญคู่หนึ่งเลยพี่น้องเด้ออยู่ตาเพิ่นนี่ครับเป็นกล้องคู่นี่ตาแต้มแก้มจ้ำมีเนาะครับเนาะเนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่อ่องข้อนี่สามอ่องเด้อพี่น้อง
แก้มจ้ำ จ้ะ
เนี่ยสามอ่องโอบกพร้าวนี่ย้อนแห้งพี่น้องเบิ่งนะครับ เนี่ยโอบกพร้าวย้อนๆเลยพี่น้องนี่กำไลนี่มีหน้าหลังพี่น้องกำไลหน้าหลังคอแข้งคอขาใหญ่ดีพี่น้องกีบเล็บกีบเท้าดีครับ เนี่ยโอ้มันเป็นตะเชื่องแต่นะเนาะ
เชื่องอยู่จ้ะ
เนี่ยเนี่ยเพิ่งแท่งเข้าใหม่แล้วพี่น้องเด้อ
เด็กน้อยก็เลี้ยงได้
โอ้เด็กน้อยก็จับใบได้เนาะ
จ้ะเด็กน้อยก็
ครับเนี่ยพี่น้องเนี่ย
จับได้บายได้จ้ะ
ครับติดเสื้อสายทางเพชรอุดรแน่เด้อพี่น้องเด้อใบหูเพิ่นอยากงอนแน่ครับขวัญดีพี่น้องครับขวัญดี อ่าขวัญดีเด้อพี่น้องนี่ครับให้เบิ้งเลยครับ เนี่ยขวัญหาบเงินหาบทองเกี่ยวมาตกสวงพอดีพี่น้องเนี่ยเบิ้งถ่ายครับบัด เอาเบิ้งถ่ายนะครับหันให้เบิ้งถ่ายนะครับ ครับเอาเบิ้งถ่ายเพิ่น เนี่ยพี่น้องเบิ้งถ่ายเบิ้งหางพี่น้อง ถ่ายโด่งๆเลยพี่น้องเด้อถ่ายโด่งๆหางหลายๆครับผม หางนี่ก็ปัวดกดีพี่น้องเนี่ยเบิ่งโอ้ยืนจัดท่าเป็นอีกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาทวนให้พี่น้องบ้างนะครับผม
เป็นแม่สาวน้อยจ้ะเจ็ดไว้เจ็ดเดือนจ้ะ
ครับ ในวัยเจ็ดเดือน
ลูกพ่อแชมป์ร้อยไร่จ้ะ
ครับผมเป็นลูกสาวพ่อแช่มร้อยไร่เนาะ
จ้ะสูงร้อยยี่สิบบวกจ้ะ
ครับผมเอาเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดเนาะ
เปิดไว้ สองหมื่นเจ็ดพันบาทจ้ะ
ครับผมเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ก็เป็นราคาที่ห้องไว้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้คือเก่าจ้ะ
อ่าต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเอาจุงเบื้องท้ายนะครับจุงย่างออกไปพุ่นเลยครับวันนี้เออให้พี่น้องเบื้องท้ายเบื้องหางครับผม เนี่ยท้ายใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อท้ายใหญ่ๆโด่งๆครับผม
จ้า
เนี่ยเอาผู้ใดมักแม่นี่แม่สาวน้อยก็โทรเข้ามาพี่น้องอ่าโทรเข้ามาต่อรองสอบถามเบื้อง ครับผมเอาเบื้องกับแม่ต่อไปเลยครับ เอาครับผมมาพบกับแม่ที่สามเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาแม่ที่สามนี่สถานะเพื่อเป็นยังไงครับ
สถานะเพิ่นเป็นแม่แยกลูกมาจ้ะ
ครับผมแม่แยกลูก
จ้า
ครับตอนนี้สถานะไหนครับบัดนี้
สถานะเพิ่นผสมกับวันเจริญได้สิบสองมื้อจ้ะ
ครับผมผสมครับพอวันเจริญได้สิบสองมือเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นจ้ะ
ครับผสมมาตับเจ้าของเก่าเพิ่นล่ะพี่น้อง เนี่ย
จ้า
เพิ่นได้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
ได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผมกับส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
จ้า ส่วนสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบจ้ะ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกลบเด้อพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องแม่นี่ก็เป็นควายที่ลำตัวยาว
ลำตัว ยาวดีจ้ะ
ที่สำคัญและลำตัวยาวแห้งพี่น้อง
จ้ะ
เนี่ยลำตัวยาวครับผม
แข้งขาก็ดีจ้ะ
แข้งขาดีเนี่ย ที่สำคัญก็คือเจ้าของเพิ่นผสมไว้ให้แล้วพี่น้องอ่ามีแต่แต่พี่น้องสิเอาไปรอรุ่นเอา
แม่นจ้ะ จ้ะ
อ่ารอรุ่นผ่านรอบพี่น้องนี่ก็คือได้สิบสองวันแล้ว
แม่นจ้ะ
ครับผมเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับบัดนี้
ตาแต้มแก้มจ้ำจ้ะ
เนี่ยพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำนี่หน้าคมดีเด้อพี่น้องเด้อทรงเขานี่ตกขั้นซ้อนงามแห้งพี่น้องเนี่ยกระดานเขานี่ใหญ่ครับ เนี่ยกระดานเขาใหญ่ครับผมเนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเนาะ เนี่ยอ่องข้อสองอ่องเนาะครับเอายกข้อขึ้นนะครับนี่อ่องข้อเพิ่นพี่น้องอ่องข้อสองอ่องชัดเจนดีพี่น้องโอ้บกเผานี่ใหญ่ครับผมเนี่ย
จ้า
เบิ่งเอาพี่น้องหน้าแข้งหน้าขานี่กำไร
เล็บดีจ้ะ
กำไรมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยพี่น้องเด้อนี่กีบเล็บกีบเท้าดีพี่น้องอู้เล็บหน่อยก็ซักลงพื้นดีพี่น้อง เนี่ยเป็นควายที่ลำตัวยาวขวัญดีพี่น้อง ขวัญหาบเงินหาบทองมีเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เอาจุงเพิ่นย่างนะครับบัดนี้ย่างขึ้นไปเทิงพุ่นเลยครับบัดนี้เออ เนี่ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องเมืองไทยพี่น้องคนไทยบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าไทยใหญ่นี่แหละพี่น้องเป็นแม่แยกลูกอีกแม่หนึงนะครับเด้อ อ่าผู้ใดที่กำลังมองหาแม่ใหญ่ๆโครงสร้างดีๆครับผม เนี่ยเพิ่นผสมไว้ให้แล้วกับพ่อวันวันเจริญ
จ้า วันเจริญจ้ะ
ครับผมเป็นทายาทของเก่าเจริญเด้อพี่น้องเด้อวันเจริญนี่ครับผมเอาไปล่อรุ่นผ่านรอบพี่น้องผสมในจังมือครับ
แม่นจ้า สิบสองวันจ้ะ
ได้สิบสองวันแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาดึงจัดท้ายจังน้อยนะครับเออจัดท้ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งงามๆนะครับผม อืมขาล่างอีกน้อยนึงครับอืม เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเนี่ยเพิ่นก็เป็นมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อมือใหม่เพิ่งมาหัดจับหัดบ่ายเด้อพี่น้อง
จ้า
เนี่ย ก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามน้ำครับผมติดตามน้ำติดตามให้กำลังใจอ่าคอมเมนต์มาได้พี่น้องเอาสำหรับแม่นี่เขาเปิดราคาไว้หลายปานใดเนาะ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
ผมสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า ต่อรองได้คือเก่าจ้ะ
เนี่ย ก็คือเป็นแม่ที่ผ่านลูกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่รับรองว่าบ่หมันแน่นอนพี่น้อง
<laughs>
อ่ามีตั้งแต่พี่น้องเสียวไปรอรุ่นผ่านรอบครับเนี่ย
จ้า
นี่แหละครับผม
แม่น
เนี่ยเอาจุงเมืองไทยนะครับหันเมืองไทยนะครับเออ เนี่ยพี่น้อง นี่ถ่ายไงพี่น้องเด้อถ่ายใหญ่ๆหางหลายๆครับผม
หางดีจ้า
ถ่ายเพิ่นเหงาถ่ายเพิ่นยังงามๆพี่น้องเหงาถ่ายโล่งๆครับ
เชื่องเชื่อง
เนี่ย ครับ เอามือนี้เฮามีเปิดแบงพี่น้องอยู่ซ้ำเหรียญบ่ครับผม
จ้า เปิดแบ่งพี่น้องอยู่สามตัวจ้า
มีอยู่สามตัวสามรายการเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า ขอบคุณ
ครับ
อ่า อีพอทางอุดรจ้า ปิดไปสองโคม จัดส่งแล้วจ้า
ครับผม กับจัดส่งไปแล้วเนาะกับอีกโคมหนึ่งเนาะทางอ่ะอีพ่อ
กับ คุณพ่อทางชัยภูมิจ้า
ชัยภูมิเนาะครับเนาะเอากับฝากเป็นกำลังใจ
<laughs> จัดส่งคือกันจ้า
ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ น้องแนนนะครับเนาะน้องแนนลูกสาวพ่อไก่พี่น้อง อ่ากดไลค์กดแชร์กันเข้ามาได้พี่น้องคอมเมนต์นำเอา
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะครับเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ